สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่องTHaUpdate นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสาร ที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ วันนี้วันที่ 22 ธันวาคม 2568 ครับอยู่กับผมถาสถาพรเกื้อสกุล กับอัปเดตสถานการณ์โลก ค่ำคืนนี้ประเด็นที่เราจะมาพูดคุยกันนั้นชื่อประเด็นว่า สหรัฐจะถูกลากเข้าไปเปิดศึกกับรัสเซีย หวั่นสงครามโลกครั้งที่ 3 คุณผู้ชมครับ การเจรจา ระหว่างทางด้าน สหรัฐ กับชาติตะวันตกแล้วก็ยูเครนในการที่จะหยุดสงคราม กับทางด้านรัสเซียนั้นเนี่ยครับ ทำกันมาหลายรอบแล้วนะครับ โดยเฉพาะล่าสุดที่กรุงเบอร์ลิน ประเทศเยอรมนี สหรัฐอเมริกานั้นก็ส่งสตีฟวิตคอฟแล้วก็จาเรดคุชเนอร์ เพื่อเจรจา แต่ก็ดูเหมือนว่าสงคราม คงไม่จบลงง่ายๆและก็ดูเหมือนว่า สหรัฐอเมริกานั้นอาจจะติดกับดักที่ยุโรป วางเอาไว้ ด้วยการเข้าไปรับประกันความมั่นคง ให้กับยูเครน ซึ่งตรงนี้แหละครับนักวิเคราะห์เขาก็บอกว่า มันอาจจะทำให้สถานการณ์สงคราม ลุกลามบานปลาย กลายเป็นการเผชิญหน้า ระหว่างรัสเซีย กับสหรัฐอเมริกา เรื่องราวทั้งหมดเป็นอย่างไร เดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ แต่ว่าคุณผู้ชมเข้ามาแล้ว ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องTHaUpdateกันก่อน ท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสาร ในทุกๆวันที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชม รับฟังกันนะครับ การเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นนะครับจากที่ประชุมของ กรุงเบอร์ลิน ระหว่างสหรัฐกับ สหภาพยุโรปรวมถึงทางด้านวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ ผู้นำของยูเครนครับ มีประเด็นที่น่าสนใจอย่างยิ่ง นั่นก็คือการที่สหรัฐเนี่ยไปหลวมตัวรับประกันความมั่นคง ให้กับยูเครน แล้วก็มีเงื่อนไขผูกพันแบบมาตรา 5 ของสนธิสัญญานาโต้ ซึ่งมันจะทำให้สงครามของยูเครนนั้นกลายเป็นสงครามของสหรัฐ อีกทั้งยังเป็นการแผ้วถาง ไปสู่สงครามโลกครั้งที่ 3 ได้เลยทีเดียวนะครับ ความคิดที่เสนอให้สหรัฐเข้ารับประกันความมั่นคงเพียงฝ่ายเดียวแก่ยูเครน ต้องถือว่าเป็นความคิดที่น่าตกใจ เพราะมันจะทำให้เกิดความเสี่ยงที่สหรัฐนั้น จะเผชิญหน้ากับรัสเซียโดยตรง เนื่องจากมันหมายความว่าสหรัฐนั้นมีความเต็มใจที่จะเข้าสู่สงครามเพื่อพิทักษ์ปกป้อง ยูเครนนะครับรวมทั้งเป็นการให้ใบอนุญาตแก่ฝ่ายยูเครน ที่จะทำให้กวนน้ำให้ขุ่นสร้างความลำบากยุ่งยากและก่อการยุแย่ขึ้นมา แล้วลากสหรัฐเนี่ยครับเข้าไปเผชิญหน้าไปประจันหน้า นะฮะกับรัสเซียโดยตรง การรับประกันในลักษณะนี้เป็นอันตรายแก่ยุโรปด้วยนะครับ ถ้าหากสหรัฐส่งทหารเข้าไปในยูเครน ฝ่ายรัสเซียก็จะโจมตีตอบโต้และกองกำลังของพวกเขาก็จะไม่เพียงแต่โฟกัสอยู่เฉพาะที่ยูเครนแน่ๆรัสเซียนั้นจะโจมตีที่ตั้งมั่นต่างๆตลอดทั่วทั้งนาโต้ ซึ่งแน่นอนครับสงครามครั้งใหม่ก็จะเริ่มต้นขึ้นมา แล้วก็ผลพวงต่อเนื่องติดตามมาในเรื่องความสูญเสียของชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินจะทำให้ยูเครนนั้น เนี่ยครับ กับสถานการณ์ที่ผ่านมาดูเป็นเรื่องเล็กไปในทันที การศึกษาวิจัยทุกๆชิ้นรวมทั้งการทดลองจำลองสถานการณ์จำนวนหนึ่งต่างแสดงให้เห็นว่าสงครามในยุโรปนั้นจะเป็นความวิบัติและก็เป็นหายนะ สังหารผู้คนไปเป็นจำนวนล้านล้านคน แล้วก็นำพาไปสู่ความพ่ายแพ้อย่างรวดเร็วของกองกำลังนาโต้ ทั้งนี้เนื่องจากว่านาโต้ไม่ได้มีการเตรียมความพร้อมเอาไว้เช่นเดียวกับสหรัฐ ในตัวของสหรัฐเองก็ไม่ได้มีความพร้อม เหมือนกันนะครับในการที่จะมาปกป้องยุโรปหรือว่าปกป้องยูเครนในภูมิภาคแห่งนี้ สหรัฐนั้นไม่มีความสามารถที่จะผลิตอาวุธซึ่งจำเป็นต้องใช้ เนี่ยนะครับได้ออกมามากเพียงพอ กองทัพสหรัฐในสถานการณ์การสู้รบขัดแย้งกับ ศัตรูที่มีลำหักลำโค่นทัดเทียมกันเป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน และเป็นเรื่องที่ไม่เคยมีการทดสอบใดๆ กับสหรัฐเลยในลักษณะแบบนี้ นอกจากนั้นแล้วสงครามในยุโรปย่อมหมายถึงสหรัฐจะต้องสนับสนุนกองกำลัง ที่ถูกส่งออกไปสู้รบนอกประเทศ สถานที่ห่างไกลจากแผ่นดินของตัวเอง นะครับนับหมื่นกิโลเมตรท่ามกลางการสู้รบขัดแย้งอันดุเดือดรุนแรงใหญ่โตถ้ามันเกิดขึ้นมา ดินแดนของยุโรปอยู่ในสภาพที่ได้รับการดูแลปกป้อง ที่เรียกว่าย่ำแย่มาโดยตลอด กองทัพของชาติต่างๆในยุโรปอยู่ในภาวะที่แทบจะไม่มีกำลังพลหรือว่ามีเนี่ยมันก็น้อยเกินไป ระบบป้องกันภัยทางอากาศของยุโรปมีสภาพบอบบาง หรือว่า ไร้ประสิทธิภาพในการที่จะปกป้อง และคลังแสงอาวุธต่างๆก็มีขนาดเล็ก ยุโรปไม่สามารถแข่งขันหรือว่าเปรียบเทียบ ในเรื่องของกองกำลังรวมถึงอาวุธต่างๆเนี่ยครับ กับรัสเซียได้เลยนะครับ ซึ่งเครื่องจักรสงครามในเวลานี้อยู่ในสภาพที่แปรไปสู่ความเป็นอุตสาหกรรม อย่างสมบูรณ์แบบแล้ว ฟันเฟืองอีกเพียงตัวเดียวที่เหลืออยู่ซึ่งไม่ถูกบรรจุ ให้เข้าที่เข้าทางในเครื่องจักรสงครามของรัสเซียก็คือการประกาศเรียกระดมกำลังทหารอย่างเต็มรูปแบบ แต่ถ้าว่าหากยูเครนได้รับอนุญาตให้เริ่มต้นสงครามโลกขึ้นมาแล้วรัสเซียก็จะขยายกองทัพของตนได้ขึ้นอย่างใหญ่โตมโหฬารในทันที ยังมีฉากทัศน์ที่เลวร้ายยิ่งกว่านั้นนั่นก็คือว่าถ้าหากข้อตกลงรับประกันความมั่นคงให้ยูเครนที่ถูกระบุว่าจะบรรจุเนื้อหาแบบมาตรา 5 ของนาโต้เอาไว้ด้วย ได้ถูกประกาศบังคับใช้ขึ้นมาจริงๆมันก็จะทำให้เปิดกว้างให้สหรัฐนั้นต้องเจอกับการประจันหน้า ในแถบมหาสมุทรแปซิฟิก ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งยุทธวิธี หรือว่ายุทธบริเวณนี้ด้วย เนื่องจากจีนย่อมไม่ลังเลที่จะเคลื่อนไหวถ้าหากสหรัฐนั้นกำลังถูกตรึงแน่นอยู่ในยูเครนแล้วก็ในยุโรป ความสามารถของสหรัฐในการพิทักษ์คุ้มครองไต้หวัน ก็จะน้อยลงด้วย เกาหลีเหนือก็อาจจะถือโอกาสเปิดฉากโจมตีเช่นเดียวกัน นั่นก็คือหมายความว่ามันจะก่อให้เกิดความไร้เสถียรภาพในคาบสมุทรเกาหลีและกำลังสร้างความเสี่ยงให้แก่กองทหารสหรัฐซึ่งประจำการอยู่ที่นั่น ถึงแม้กระทั่งญี่ปุ่นก็อาจจะพบว่าตัวเองตกอยู่ในอันตรายใหญ่หลวงก็เป็นไปได้ แล้วก็สามารถคาดหมายได้ว่าจะประสบความสูญเสีย หมู่เกาะทรง ที่กำลังทรงความสำคัญทางยุทธศาสตร์หรือกระทั่ง อาจจะสูญเสียไปมากกว่านั้น ทีนี้คุณผู้ชมลองดูครับว่า ความคิดในการที่จะรับประกันความมั่นคงให้กับยูเครนเนี่ยครับ มันเพียงกลอุบาย นะครับอย่างหนึ่งที่มุ่งขจัดลบล้าง ความเป็นอิสระ ยุทธศาสตร์ของสหรัฐอเมริกาที่เผยแพร่ก่อนหน้านี้ใช่หรือไม่ เพราะว่ายุทธศาสตร์ของสหรัฐที่เผยแพร่กันออกมาก่อนหน้านี้เนี่ย นะครับ คือสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ย ไม่ได้สนใจ พันธมิตรเลย นะครับ ปล่อยให้พันธมิตรนั้นเนี่ย เรียกว่าว่ากันไปเองสู้กันไปเอง นะครับ นี่เป็นประเด็นปัญหาเดียวกัน นะครับกับที่เคยเป็นข้อปัญหา ความขัดแย้ง และนำไปสู่ความล้มเหลว นะครับ ของการพิจารณารับรองให้สัตยาบันสนธิสัญญาแวร์ซาย เมื่อปี 1919 ในวุฒิสภาสหรัฐ แทนที่รัฐสภาสหรัฐจะเป็นผู้มีอำนาจตัดสินใจแต่เพียงผู้เดียวในการชี้ขาดว่าสหรัฐควรเข้าสู่สงครามหรือไม่ สนธิสัญญาแวร์ซายกลับมีข้อกำหนดที่เป็นการถ่ายโอนความรับผิดชอบตามรัฐธรรมนูญของสหรัฐดังกล่าวไปให้กับองค์การ สันนิบาตชาติซึ่งเพิ่งมีการจัดตั้งขึ้นมาใหม่ๆหมาดๆตอนนั้น ความผูกมัดในลักษณะเดียวกันกับมาตรา 5 ของสนธิสัญญานาโต้ ที่สหรัฐจะต้องให้การรับประกันความมั่นคงแก่ยูเครนก็จะเป็นการ ริบความรับผิดชอบในการประกาศสงคราม จากมือของสหรัฐเนี่ยครับจากมือของรัฐสภาเนี่ย ก็ไปเป็นหน้าที่ของ องค์กรที่จะต้องให้ความมั่นคงกับยูเครน ที่จะมีการดำเนินการกันขึ้นมานี่แหละนะครับ ทีนี้สำหรับมาตรา 5 ของสนธิสัญญานาโต้นั้น ต้องถือว่ามีความแตกต่างออกไปเล็กน้อยกล่าวคือว่าถ้าหากนาโต้ได้มีการประกาศใช้อำนาจตามมาตรา 5 ขึ้นมาจริงๆก็ยังต้องให้พวกรัฐสมาชิกเป็นผู้ตัดสินใจว่าแต่ละประเทศจะดำเนินการปฏิบัติการอะไรบ้างในกรอบ ที่จะตอบโต้สิ่งที่นาโต้ระบุว่าเป็นภัยคุกคามหรือว่า กำลังเป็นผู้รุกราน สมาชิกอยู่ แต่ถ้าว่าการรับประกันความมั่นคงให้กับยูเครนนั้น มันริบเอาความยืดหยุ่นเหล่านี้ออกไป แล้วก็ก่อให้เกิดข้อผูกพันทางกฎหมาย ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนสำหรับสหรัฐและจะต้องเดินหน้าเข้าสู่สงครามนะครับ ทีนี้ถ้าหากคือสิ่งที่ตั้งใจให้เกิดขึ้นมามันดูเหมือนจะเป็นเช่นนั้นเสียด้วย มันจะเป็นแนวความคิด ที่ น่าสยดสยองนะครับ แล้วก็กำลังคุกคาม ต่อรัฐธรรมนูญของสหรัฐเอง ยิ่งกว่าสนธิสัญญาแวร์ซายที่ได้ถูกวุฒิสภาสหรัฐเนี่ยนะครับ ปฏิเสธ ไม่ยอมรับ สมัยหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง พวกผู้นำที่ทำหน้าที่ในการเจรจา ในนามของสหรัฐอเมริกา ซึ่งล่าสุดก็คือการเจรจาในกรุงเบอร์ลินประเทศเยอรมนีที่ผมเกริ่นมาตั้งแต่ตอนต้น ก็ดูเหมือนเพียงแค่ไม่เข้าใจว่าพวกเขากำลังเสนออะไรให้กับยูเครนแล้วก็ความเสี่ยง ที่มันจะกลับมา จากข้อเสนอเหล่านั้น ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ผู้นำของสหรัฐ คอยยืนยันเสมอมาว่าสงครามยูเครนนั้น มันไม่ใช่สงครามของ สหรัฐนะครับ มันไม่ใช่สงครามของสหรัฐ แต่ว่าสิ่งที่น่าห่วง น่ากังวลเนี่ยนะครับ เขาต้องการที่จะถอยห่างออกจากการสู้รบในความขัดแย้งนี้ ถึงแม้ว่าจะพิจารณากันด้วยความซื่อตรงแล้วคำพูดนี้ไม่ได้สอดคล้องกับความเป็นจริงก็ตาม แต่ว่าการที่สตีฟวิสคอฟ แล้วก็จาเรดคุชเนอร์ ไปรับประกันความมั่นคงด้วยข้อผูกพันแบบมาตรา 5 ของสนธิสัญญานาโต้ มันจะทำให้สงครามกลายเป็นสงครามของสหรัฐโดยตรง แล้วนี่แหละครับ มันคือเป้าหมายโดยตรงของวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครน คือการขับดันการผลักดันให้สหรัฐนั้นเข้ามาร่วมวงในการสู้รบ กับความขัดแย้งนี้โดยตรง และก็วางกับดักให้พวกเขาตกลงไปในการทำสงครามสู้รบกับรัสเซีย นี่เป็นสิ่งที่เซเลนสกี้ และพวกผู้นำยุโรปนั้นเนี่ย กำลังเดินหมากตัวนี้กำลังเดินเกมนี้กันอยู่แบบนี้ ผลลัพธ์ที่ออกมา จะไม่มีอะไรที่เลวร้ายยิ่งกว่าและอันตรายยิ่งกว่านี้อีกแล้วนะครับทรัมป์เองนั้นจำเป็นที่จะต้องพิจารณาให้ดีเกี่ยวกับผลกระทบต่อข้อเสนอที่สหรัฐยื่นออกมาในการเจรจา ที่กรุงเบอร์ลิน และมันจะเป็นผลดีถ้าจะมีการถอนข้อเสนอนี้ออกจากโต๊ะเจรจา ก่อนที่มันจะสายเกินไป นะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจ ในขณะที่ทางด้าน วโลดิเมียร์เซเลนสกี้ ชอบครับ ผู้นำยุโรปชอบครับ เพราะดูเหมือนว่าสามารถที่จะ มัดมือ สหรัฐอเมริกาเนี่ยครับ กลับเข้ามาเป็นพวกตนได้อีกครั้งหนึ่ง จากการรับรองครั้งนี้ นะครับ แล้วคุณผู้ชมไม่คิดเหรอครับว่า วันดีคืนดี เซเลนสกี้นั้นอาจจะก่อเหตุ ด้วยการโจมตี เข้าไปในดินแดนของรัสเซีย โจมตี พื้นที่สำคัญที่รัสเซียนั้นเนี่ยครับ สูญเสียไม่ได้ และอาจจะทำให้รัสเซียนั้นตอบโต้ ยูเครนอย่างหนักหน่วง และถ้ามันเป็นแบบนั้น ชาติยุโรป ยูเครน เรียกร้องให้สหรัฐทำตาม ข้อตกลงที่ได้ให้คำมั่นสัญญากันเอาไว้ แล้วอะไรจะเกิดขึ้น นั่นหมายความว่า สหรัฐจะต้องเผชิญหน้ากับรัสเซียโดยตรงใช่หรือไม่ ในขณะที่ทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซีย ก็ส่งสัญญาณเตือนไปยังองค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโต้ เกี่ยวกับการปิดล้อมดินแดนคาลินินกราด ซึ่งเป็นดินแดนส่วนแยกของรัสเซียบนชายฝั่งทะเลบอลติก ว่าจะนำไปสู่การยกระดับความขัดแย้ง โดยย้ำนะครับว่ารัสเซียนั้นจะทำให้ภัยคุกคามทุกอย่างถูกทำให้เป็นโมฆะอเล็กซานเดอร์ สเตฟานอฟผู้เชี่ยวชาญด้านการทหาร ของ Institute of Law and National Security ของรัสเซียเนี่ยนะครับ ได้อธิบายว่าหากเกิดสถานการณ์ปิดล้อมคาลินินกราดจริง รัสเซียก็จะไม่ถูก จำกัดหรือไม่ถูกมัดมือ ในการใช้มาตรการยับยั้ง ทางทหารและยุทธศาสตร์ที่มีอยู่ทั้งหมด เขาระบุนะครับว่า ทางเลือกตอบโต้ของรัสเซียอาจจะประกอบไปด้วยหลายชั้น ตั้งแต่การใช้กำลังรบประจำภูมิภาค ไปจนถึงขีดความสามารถเชิงยุทธศาสตร์ เช่นการใช้กำลังของกองเรือบอลติกโดยเฉพาะอาวุธปล่อยนำวิถีความแม่นยำสูงระยะไกล แล้วก็อาวุธความเร็วเหนือเสียง เช่นขีปนาวุธเคอร์ซอนซึ่งออกแบบมาเพื่อโจมตีเป้าเรือรบและก็โครงสร้างพื้นฐานทางทหารที่สำคัญ การใช้ขีปนาวุธพิสัยใกล้พิสัยกลางอย่างอิสกันเดอร์ที่ประจำการอยู่ในภูมิภาคคาลินินกราดโจมตีพื้นที่ ส่วนรวมพลและก็ฐานเตรียมกำลังของนาโต้ ซึ่งอาจจะถูกใช้เป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิบัติการทางทหาร ต่อดินแดนส่วนแยกของรัสเซีย การติดตั้งระบบโอเรสนิกรุ่นใหม่ของรัสเซีย ในภูมิภาคคาลินินกราดและก็ตามแนวพรมแดนด้านตะวันตกเพื่อยับยั้งการผจญภัยทางทหารของนาโต้ และก็การเพิ่มต้นทุนความเสี่ยงต่อพันธมิตรตะวันตกหากคิดจะเคลื่อนกำลังเข้าใกล้พื้นที่ดังกล่าว การใช้กำลังของกองทัพอากาศ และก็ กองกำลังอวกาศรัสเซียโจมตีเป้าหมายของนาโต้ในทะเลบอลติกซึ่งอาจจะรวมถึงเรือรบ และก็โครงสร้างพื้นฐานการสนับสนุนการปฏิบัติการ หากว่าฝ่ายตรงข้ามเป็นฝ่ายเปิดฉากความขัดแย้งบนแนวเส้นนาโต้รัสเซียเป้าหมายทางทหารของนาโต้ทั้งหมดก็จะกลายเป็นเป้าหมายที่ชอบธรรมสำหรับระบบอาวุธปล่อยนำวิถีความแม่นยำสูงของรัสเซีย เขายังระบุด้วยว่าในกรณีที่รัสเซียเผชิญภัยคุกคามโดยตรงต่อความมั่นคงแห่งชาติและอธิปไตยของตน เครื่องมือยับยั้งเชิงยุทธศาสตร์ของรัสเซียรวมถึงขีปนาวุธข้ามทวีป นั่นก็คือ ICBM นะครับ ก็อาจจะถูกนำมาใช้ได้ ภายใต้กรอบหลักนิยมด้านนิวเคลียร์ฉบับปรับปรุงของรัสเซีย ซึ่งก็จะระบุเงื่อนไขการใช้อาวุธนิวเคลียร์ไว้ชัดเจน ในกรณีที่ ประเทศนั้นต้องเผชิญกับภัยคุกคามขั้นวิกฤต คำเตือนของสเตฟานอฟก็คือการส่งสัญญาณแข็งกร้าวจากผู้นำรัสเซียมีขึ้นหลังจากที่พลเอกคริสโตเฟอร์โดนาฮิล ผู้บัญชาการของ US Army Europe and Africa และ NATO Alliance ได้ให้สัมภาษณ์เมื่อเดือนกรกฎาคม ว่านาโต้สามารถยึดคาลินินกราดได้หากจำเป็นและก็มีแผนปฏิบัติการไว้แล้วในหลักนิยมการปฏิบัติของพันธมิตรนาโต้แห่งนี้ ก่อนหน้านี้นิโคลาย ปาตูเชฟที่ปรึกษาความมั่นคงคนสำคัญของ ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน ก็เคยออกมาเตือนนะครับว่าการซ้อมรบของนาโต้ใกล้ชายแดนรัสเซีย โดยเฉพาะการฝึก เชิงปฏิบัติเนี่ยนะครับที่มีการจำลองเกี่ยวกับความเป็นไปได้ ในการยึดคาลินินกราด ซึ่งรัสเซียมองว่าเป็นเส้นแดงทางยุทธศาสตร์ในภูมิภาคยุโรปเหนือด้วย นะครับทีนี้นี่เป็นความกังวลที่หลายฝ่ายนั้นเนี่ยวิตกนะครับว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะนำพาไปสู่ การเผชิญหน้า ระหว่างทางด้าน สหรัฐกับรัสเซีย แต่ นะครับการเจรจา ระหว่างรัสเซียกับสหรัฐเกี่ยวกับประเด็นปัญหาของยูเครน ที่ไมอามี่ที่รัฐฟลอริดา นะครับช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็น่าสนใจครับเมื่อสตีฟวิตคอฟผู้แทนระดับสูงของสหรัฐและก็รุเตมอุเมรอฟหัวหน้าคณะผู้แทนเจรจาของยูเครน ต่างเผยแพร่แถลงการณ์ ว่าตลอดระยะเวลา 3 วันที่ผ่านมาการเจรจาครั้งสำคัญที่เมืองไมอามี่ คณะผู้แทนยูเครนจัดการประชุมหลายรอบที่มีลักษณะสร้างสรรค์ได้ผลในเชิงบวก ร่วมกับหุ้นส่วนจากสหรัฐและก็ยุโรป ทั้งนี้การหารือของสหรัฐกับยูเครนมุ่งไปที่ประเด็นพัฒนาและปรับปรุงจุดยืน ให้สอดคล้องกับเนื้อหาที่ระบุเอาไว้ ในเอกสารสำคัญ 4 ฉบับ นั่นก็คือแผนสันติภาพ 20 ประเด็น กรอบการค้ำประกันความมั่นคงพหุภาคี กรอบการสร้างหลักประกันความมั่นคงของสหรัฐสำหรับยูเครนและก็แผนด้านเศรษฐกิจและความมั่งคั่ง โดยมีการให้ความสำคัญเป็นพิเศษต่อการหารือเกี่ยวกับกรอบเวลา และก็ลำดับขั้นตอนของความเคลื่อนไหว ก็สื่อว่าจะมีการหารืออีกแต่ยังไม่ได้กำหนดช่วงเวลาอันชัดเจน ขณะเดียวกันนั้นเนี่ยครับสตีฟ วิตคอฟก็หารือกับคิริล ดมิทรีเยฟผู้แทนพิเศษของรัสเซีย ก็บอกว่าก็เป็นไปอย่างสร้างสรรค์และก็เชิงบวก โดยไม่ได้ให้รายละเอียดใดเพิ่มเติม แล้วก็บอกว่าจนถึงขณะนี้รัฐบาลสหรัฐนั้นพยายามผลักดัน แผนสันติภาพ ซึ่งสหรัฐเสนอหลักประกันด้านความมั่นคงให้แก่ยูเครน แต่อย่างไรก็ตามครับ รัฐบาลยูเครนนั้นต้องยอมสละดินแดนบางส่วน ซึ่งเป็นแนวคิดที่ยูเครนนั้นก็ไม่เห็นด้วย นอกจากนั้นแม้ผู้แทนจากรัสเซียและยูเครนจะอยู่ในพื้นที่เจรจาเดียวกัน แต่รัฐบาลรัสเซียนั้นตัดความเป็นไปได้ ของการเจรจาแบบไตรภาคี คือร่วมกันกับสหรัฐและยูเครน และแบบจตุภาคี ก็คือมีตัวแทนของยุโรปเนี่ยเข้าร่วมด้วย ก็ยังไม่เกิดนะครับ นั่นก็เป็นความเคลื่อนไหวทั้งหมดทั้งมวล ที่นำมาเล่าสู่กันฟัง นะครับ ถึงประเด็นความกังวล ว่า สหรัฐนั้นกำลังจะถูกลากเข้าสงคราม แล้วก็เผชิญหน้ากับรัสเซีย ส่วนคุณผู้ชมคิดอย่างไร ก็สามารถที่จะ พูดคุยกันได้นะครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ เอาละนะครับ ก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกๆคน ที่เข้ามาติดตามเรื่องราวข่าวสารเหล่านี้ แต่ว่า ฟังกันอย่างเดียวไม่พอนะครับฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดกระดิ่งกันเอาไว้ด้วยกดติดตามกันไว้ด้วย เพราะทุกๆวันผมจะมีเรื่องราวข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลก ให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนั้น ได้ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ของความขัดแย้ง สถานการณ์การเมืองระหว่างประเทศ ข่าวสารทางด้านเศรษฐกิจ และก็สาระความรู้อื่นๆอีกมากมายนะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืม ร่วมสนับสนุนด้วยการสมัครสมาชิกรายเดือนกันได้นะครับ เริ่มต้นแพ็กเกจแค่100 บาทเท่านั้นเอง หรือบางท่านนั้นจะเลือกสนับสนุนแบบแพ็กเกจ300 บาทหรือว่า600 บาท นะครับ หรือจะสนับสนุนเป็น Super Sticker Super Chat Super Thanks สำหรับข่าวที่ท่านชื่นชอบก็ทำได้ หรือท่านนั้นจะสนับสนุนผ่านบัญชีธนาคารนะครับ ก็บัญชีธนาคารกสิกรไทย เป็นบัญชีออมทรัพย์นะครับเลขที่บัญชีก็169 342 5111นะครับ169 342 5111ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางครับที่จะร่วมสนับสนุนกันได้ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่มาติดตามรับชมรับฟังเรื่องราวข่าวสารเหล่านี้ นะครับ วันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับ ถ้าผมไม่ติดภารกิจอะไร ก็จะมาเล่าสู่กันฟังแบบนี้เวลา สองทุ่มครึ่งนะครับติดตามกันได้ ส่วนค่ำคืนนี้ ก็ขอให้ทุกคนขอให้ทุกท่าน นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์นะครับ